สวัสดีค่ะ เมนูขนมจากหม้อทอดไร้น้ำมันวันนี้ ฟางขอเสนอ เค้กกล้วยหอมสูตรคลีน แบบง่ายๆ ส่วนผสมมีเพียงแค่สองอย่างเท่านั้นเองค่ะ ก่อนไปดูวิธีทำ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะ สำหรับส่วนผสมของเราในวันนี้ก็จะมีไข่ไก่กับกล้วยหอมเท่านั้นเองค่ะ วิธีทำแบบง่ายๆเลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าจะทำยังไง ขั้นตอนแรกนะคะ ฟางจะนำกล้วยหอมไปบดให้ละเอียดเลยค่ะ สำหรับกล้วยหอมในวันนี้นะคะ ฟางใช้ลูกค่อนข้างที่จะใหญ่เลยค่ะ ขนาดสองลูกรวมกันประมาณสามร้อยกรัมเลยนะคะ หักแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็บดกล้วยหอมของเราให้ละเอียดที่สุดเลยนะคะ พอเราบดกล้วยหอมของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟางจะนำไปพักไว้ก่อนค่ะ ขั้นตอนต่อไปฟางจะทำการแยกไข่ขาวไข่แดงสองฟองนะคะ วันนี้ฟางใช้ไข่ไก่เบอร์หนึ่งเลยค่ะ เพราะว่ากล้วยของเราค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้กล้วยที่มีขนาดที่เล็กลง แนะนำให้ใช้ไข่ไก่เบอร์สองนะคะ หลังจากที่เราแยกเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นฟางจะนำไข่แดงไปผสมกับกล้วยหอมที่เราบดไว้ค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นฟางจะนำไข่ขาวนะคะ มาตีให้ขึ้นฟูค่ะ วันนี้ฟางใช้เป็นเครื่องตีไฟฟ้านะคะ เพื่อนๆสามารถใช้ตะกร้อมือแทนได้เลยนะคะ แต่ว่าต้องตีให้ขึ้นฟู อาจจะต้องใช้เวลานานนิดหนึ่งนะคะ หลังจากที่เราตีจนขึ้นฟูและตั้งยอดได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปฟางจะนำส่วนผสมของเราทั้งสองอย่างมาผสมกันเลยค่ะ ค่อยๆผสมกันนะคะ ค่อยๆคนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็นำเค้กกล้วยหอมของเราไปใส่พิมพ์ได้เลยค่ะ วันนี้ฟางใช้พิมพ์แบบอบเค้กนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้เป็นถ้วยหรืออะไรก็ได้เลยค่ะ แต่แนะนำให้ทาเนยหรือทาน้ำมันบนถ้วยก่อนนะคะ เวลาแกะออกมาจะได้แกะง่ายค่ะ ฟางจะใช้อุณหภูมิที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศาเวลา สามสิบห้า นาทีนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีเช็คนะคะ ฟางจะใช้ไม้จิ้มฟัน จิ้มลงไปตรงกลางเค้กแบบนี้นะคะ ถ้าไม่มีเนื้อเค้กติดขึ้นมา แปลว่าสุกแล้วค่ะ ถ้ายังมีติดขึ้นมาอยู่นะคะ แนะนำให้อบต่อจนกว่าจะสุกเลยนะคะ ฟางจะพักให้ตัวเค้กของเราเซตตัวประมาณ ห้า นาทีนะคะ จากนั้นนะคะ ฟางจะทำการเลาะตรงขอบเค้กเล็กน้อย เพื่อเตรียมที่จะเอาออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วเค้กของเราก็จะนุ่มเด้งแบบนี้เลยนะคะ เค้กกล้วยหอมสูตรคลีนพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายมากเลยนะคะ ใช้ส่วนผสมเพียงแค่สองอย่างเท่านั้นเอง เพื่อนๆสามารถเพิ่มท็อปปิ้งเป็นธัญพืชหรือช็อกโกแลตชิพได้เลยนะคะ ถ้าชอบสูตรนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องฟางด้วยนะคะ คลิปหน้าจะเป็นเมนูอะไร ฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของน้องฟางนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย